โอเคฮะเราต้องย้ายถิ่นฐานแล้วฮะเราต้องย้ายถิ่นฐานแล้วไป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 เริ่มต้นฮะเราจะต้องยิงธนูตรงนู้นเฮ้ยเฮ้ย what the พวกบ้านี่ตูดมึกขวัญฟ้าหน้าดำคิมลองพื้นผิดเบอร์เกลียดนาย ฮัลโหลสวัสดีครับกลับไปครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด 1.16 กัน นะคลิปนี้ทำอะไรฮะในคลิปนี้ฮะเราจะไปทำไมต้องเปิดคลิปอย่างนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะแบบมันมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยฮะเจ้าพ่อแห่งลาวามาตั้งแต่สมัยนี้แน่เลยฮะโอ้เก่าแก่เอาในคลิปนี้ทำอะไรฮะเดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะไปบุกโลกดีเองกันโอเคป่ะฮะเราจะไปฆ่ามังกือนะมังกรนะมังกรนะฮะโอเคซึ่งอันดับแรกฮะเราต้องการอะไรบ้างมังกรมันลอยอยู่ถูกต้องป่ะฮะมันไม่ได้ลอยมันบินอยู่ข้างบนใช่ไหมฮะดังนั้นฮะเราจะต้องมีธนูนิดหนึ่งฮะซึ่งธนูฮะผมได้เตรียมอุปกรณ์ enchant มาเรียบร้อยครับท่อ Infinity ท่อ Unbreaking ท่อ Power IV เอ้ยขอโทษนะ Power V 3 อันนี้ฮะแค่นี้แหละฮะพอแล้วสำหรับธนูอันแหลมเลือดประสสีมณีสองแสงมณีเด้งดึงบดึงดึงดอดของเรานะฮะซึ่งเริ่มต้นนะฮะแซลมอนก่อนเลยครับใช่เงียบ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 เย้ฮะเดี๋ยวเราจะเอาปลาแซลมอนไปกินที่นู่น <laughs> นะดังนั้นเราก็จะปิ้งกันไปก่อนนะนี่ฮะก็แซลมอนลักษณะคล้ายๆแบบนี้เห็นป่ะฮะแซลมอนเราเยอะมากนะในนี้มีโอ้แซลมอนโอ้โหแซลมอนโคตรเยอะเลยฮะโอเคฮะเอามาปิ้งตรงนี้นิดนึงโอ้ยชีวิตดีดีถึงแม้ว่าจะมีโควิดกินแซลมอนดิบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรฮะกินแซลมอนในเกมไปก่อนแล้วกันนะฮะโอเคเริ่มต้นฮะเราจะต้องทำธนูก่อนใช่ไหมต้องการ stick โอเคฮะเรามี stick ไหมเราไม่มีอ่ะเรามี stick ดีนะเนี่ยฮะเราไม่ craft stick ดูดิฮะไม้เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเลยฮะโอเคเอาไม้ออกมาแบบนี้โอเคเรามี string ด้วยเยี่ยมนะฮะทำธนูมาหนึ่งอันแบบนี้โอเคนะฮะแล้วหลังจากนั้นฮะตีบวกเข้าไปฮะ นี่ฮะใส่ธนูเข้าไปอย่างนี้ Infinity เราจะตั้งชื่อว่าอะไรดีอะฮะธนูใช่ไหมคืออย่างอันนี้เนี่ยมันชื่อแบบเทพซอสใช่ไหมอันนี้เราจะตั้งชื่อว่าอะไรอะ ตั้งชื่อว่าอะไรดีอะ น่าคิดอะไรที่มันเกี่ยวกับธนูบ้างอะช่วยคิดหน่อยดิมันมีตัวละครอะไรที่มันใช้ธนูเก่งๆบ้าง ก็คืออย่างอันนี้เนี่ยฮะเราก็จะแบบมีซิลไทยกับบินไทยรักคุณเท่าฟ้านะฮะธนูเราจะใช้เป็นอะไรผมไม่ออกเลยฮะเอ้ยเอ้าเวรกรรมปะโถ พังซะแล้วนะฮะแป๊บหนึ่งนะฮะเรามีเหล็กโอเคทำใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะแบบนี้โอเคฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะแปะป้องเยี่ยมธนูอย่างนั้นเหรอธนูนึกไม่ออกกิน Fisherman's Friend แป๊บหนึ่งคืออันเนี้ยมันอร่อยมากคือขอโฆษณาเลยคือเขาไม่ได้จ่ายนะแต่ถ้าเกิดสมมติทางโปรดิวเซอร์หรืออะไรสักอย่าง Fisherman เนี่ยฮะเห็นผมอย่างงี้นะส่งมาที่บ้านผมเยอะๆเลยโอเคป่ะ <laughs> มันอร่อยดีนะฮะมันเป็นรสช็อกโกแลตปราศจากน้ำตาลก็ไม่รู้เหมือนกันมันทำได้ไงนะฮะเอ้ยงับนะเวลากินอย่ากินอย่างนี้นะเดี๋ยวติดคอผมเคยเกือบติดคอไปแล้วทีนึงก็รู้ว่ามันจะติดคอก็อยากจะกินอย่างนี้เนาะไม่เข้าใจตัวเองเลยโอเคครับตอนนี้เราได้ชื่อมาเรียบร้อยฮะเราจะตั้งชื่อว่าอะไรฮะก็ผม search คำว่าโบใน Google ถูกต้องป่ะฮะแล้ว Google เนี่ยฮะมันแนะนำคำมาให้ผมมันแนะนำว่าอะไรรู้ป่ะมันแนะนำมาว่าโบเวลโบเวลก็เลยแบบอะไร <laughs> อะไรคือโบเวลนะฮะก็เลยเข้าไปดูอ๋อ นักร้องแรปเปอร์คนหนึ่งที่ผมไม่รู้จักนะฮะคือตั้งชื่อว่าโบวาวผมก็นึกว่าแบบอะไรแบบว้าวอะไรเงี้ยนะฮะตั้งชื่อโบวาวไม่น่าจะรู้จักฮะดังนั้นฮะผมก็เลยตั้งชื่อนี้แล้วกันนะครับนี่ครับโบมาลดานะฮะโบเมมาลดาแม เป็นคนไทยอะแต่นักร้องคนหนึ่งอะคือผมก็ไม่ได้ติดตามเขาอะแต่คือเนื่องจากว่าเขาชื่อโบแล้วมันคล้องจองกับธนูของเราพอดีก็ขอยืมชื่อหน่อยละกันนะฮะยืมธนูมา <laughs> เกี่ยวข้องอะไรกันไหมเนี่ย อันนี้ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรคือแค่แบบยืมมาตั้งชื่อเฉยๆคือแบบหาชื่อที่ไม่รู้จะตั้งธนูว่ายังไงอย่างเงี้ยเข้าใจไหมจะให้ชื่อว่าอะไรอ่ะให้ตั้งชื่อว่าแบบพิว ก็ได้นี่วะเดี๋ยวก็กลายเป็นพิวที่พายอีกอะพิว พิวพิวนี่มันอ่านว่าพายหรือพิวเนี่ยมันต้องพิว P E W ดิพิวพิวพิวเมื่อกี้ไปพายพายพายสงสัยจะหิวนะฮะสายข้อแทนค่าพายเท่ากับเท่าไหร่ฮะค่าพายเท่ากับ22ส่วน7หรือ 3.14 จำได้แค่นี้แหละนะฮะ 3.14 เดี๋ยวพิมพ์ 3.14 ไปจริงๆนะฮะโอเคฮะเอาพิวพิวพายอ่ะงี้ก็ได้อ่ะพิวพิวพายเท่ากับ 3.14 นี่เอาฮาใช่ไหมเนี่ยฮะพิวพิวพาย <laughs> มันต้องพิวที่พายอันนี้พิวพิวพายเฮ้ยได้ โอเคไร้สาระอีกแล้วนะฮะนี่ปรากฏค่าพายถูกต้องไหมเนี่ยน่าจะถูกนะฮะโอเคฮะเราต้องการลูกธนูซึ่งลูกธนูผมเชื่อว่าเรามีอยู่แล้วโอเคฮะดังนั้นฮะไม่ต้องทำเพิ่มเพราะว่าเนี่ยมันเป็นธนู Infinity นะฮะก็คือเก็บไอ้บาร์นี้ไปได้เลยนะฮะไอ้ปลาแซลมอนเอากลับมานี่เก็บทำไมปะโถโอเคเราต้องการท็อตด้วยนะฮะเราต้องการไฟซึ่งเรามีโอเค แบบนี้แบบนี้แบบนี้โอเคฮะอู้ resource pack มีความสวยงามอันนี้คือ resource pack พูดไม่ชัดอีกอะ resource pack Faithful นะถ้าเกิดใครอยากจะโหลดก็เนี่ยฮะชื่อตามเนี่ยฮะ FAITHFUL นะฮะไป search เอาโหลดฟรีนะฮะ สำหรับ Minecraft ใครที่เล่นมือถือที่เป็นแบบ Minecraft Bedrock เสียตังค์นะฮะแต่ถ้าอันเนี้ยเป็น Java ฟรีไหนดูสิฮะมีความสวยงามไหมมีความ โอเคฮะเก็บอันนี้ไปนะฮะขอทดลองธนูแป๊บหนึ่งนะฮะ ปิ้วโอ้สุดยอดอันนี้เป็น Infinity นะฮะเราจะเก็บลูกธนูไม่ได้ก็ดีเราต้องการอะไรอีกฮะ Ender Pearl เราต้องเปิดประตูถูกต้องไหมฮะซึ่งเรามี Ender Pearl เท่าไหร่อ่ะเรามี Ender Pearl เดี๋ยวผมต้องไปตามหา Ender Pearl ตามจุดต่างๆของแมปแป๊บหนึ่งและนี่คือเหตุผลที่ว่าแบบ <laughs> เนาะเก็บของไม่เป็นระเบียบนะฮะมันคือข้อดีหรือข้อเสียก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคเรามี Ender Pearl ได้ Ender Pearl อีกแล้วน่าจะพอนะฮะในคลิปนี้เราน่าจะไปหาEnder Dragon ได้นะฮะเดี๋ยวพอเราไปหา Ender Dragon ใช่ไหมฮะเราฆ่ามังกรเสร็จเราก็จะมีปีกคราวนี้แหละเราจะสามารถสร้างต้นไม้อยากจะทำอะไรก็ทำ <laughs> ชีวิตดีนะฮะเริ่มต้นจากการหา Ender Pearl ให้เจอก่อนโอเคสุดยอดเนี่ยดูดิเก็บของไม่เป็นระเบียบเห็นปะเนี่ยได้มา9อันละ3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 2ยังไม่พอดิยังไม่พอต้องการเพิ่มเติมอีกฮะไหนดู เฮ้ยนี่มันคือแบบมันก็ข้อดีของการเก็บของไม่เป็นระเบียบเหมือนกันนะเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยฮะเจอ Ender Pearl จุดตรงนี้จุดตรงนั้นเดี๋ยวผมเชื่อว่านะตรง spawn ของเราตรงนั้นเนี่ยก็มี Ender Pearl อีกและตรงหมู่บ้าน NPC ก็ต้องมี Ender Pearl อีกเชื่อป่ะฮะรับรองฮะบันเทิงแน่นอนแล้วก็อย่างที่รู้กันนะฮะตอนเนี้ย Minecraft เวอร์ชัน 1.16 เนี่ยฮะตัวเต็มก็ออกมาแล้วใช่ไหมฮะ Optifine ยังไม่ออกมาถ้าเกิดสมมติคอมพิวเตอร์ใครที่สเปคไม่ค่อยถึงเนี่ยฮะอาจจะลำบากกับชีวิตนิดนึงนะฮะคือเหมือนคนที่เขาพัฒนา Optifine เขาขี้เกียจอะเข้าใจไหมช่วงหลังๆนี่เขาพัฒนาช้ามากเลยนะผมขออนุญาตหา Ender Pearl ในนี้แป๊บนึงนะฮะมันอาจจะโชคดีบ้างละมั้งนะฮะอันนี้มันคือกล่องดินโอเคป่ะฮะมันคือพื้นที่ที่ตรงเนี้ยที่ผมถางไปนั่นแหละฮะไอ้ซากดินตรงเนี้ยฮะมันไม่รู้จะทำไงกับมันเหมือนกัน และก็ไม่มีนะฮะน่าเศร้าเหลือเกินไปตรงนู้นแป๊บหนึ่งฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วฮะ Ender Pearl จ๋าเราไม่เห็นนายเลยหรือนายอยู่กองนี้หรือเปล่าหรือนายอยู่กองนี้หรือเปล่าหรือนายอยู่กองนี้หรือเปล่านายต้องอยู่สักกล่องสินะนี่ enchant เลยเนี่ย soul speed น่าเศร้าว่ะที่เนี่ยมันไม่มี Ender Pearl เลยอะฮะดังนั้นฮะเดี๋ยวคงจะต้องนอนก่อนละกันเนาะแล้วเดี๋ยวก็ไปที่หมู่บ้าน NPC ตรงนั้นโอเคป่ะครับเดี๋ยวนอนแป๊บหนึ่งนะฮะนอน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 อ้าวนอนไม่ได้นอนสิ คนธรรมดาเขานอนกันแบบนี้ไหมเนี่ยฮะโอเคครับยอดเยี่ยมไปที่หมู่บ้านแป๊บหนึ่งนะฮะหมู่บ้านของเราอยู่ไกลมากเดี๋ยวไปหาก่อนละกันเพื่อเป็นการประหยัดเวลาปุ๊บโอเคเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิ้วฮะ โอเคฮะเราได้ Ender Pearl มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งผมก็ไปฆ่า Enderman ใน Nether นั่นแหละอย่างที่บอกไง biome Warp Forest อ่ะเป็นแหล่งกำเนิดของ Ender Pearl ชั้นดีนะฮะส่วนไอ้เจ้า Warp Nylium นี่มันแถมมาตอนที่ผมไปฆ่า Enderman ผมจะทำไงกับมันดีเนี่ยฮะ ฝากไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันโอเคฮะเราต้องทำไอ้นี่ก่อนฮะเราต้องการไอ้เนี่ยไอ้ไหนเนี่ยใช่ฮะผงแท่งไฟฮะใช่เราต้องทำผงแท่งไฟมาแบบนี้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 แล้วเราก็มา craft เป็น Eye of Ender แบบนี้อ่ะยังไม่พอฮะเราต้องการเพิ่มเติมอีกฮะเอาออกมาอีกอ่ะฮะ น่าจะพอแล้วมั้งพอยังไม่รู้สิฮะขอนับแป๊บหนึ่งนะ3 3 3 2 6 3 9 3 4 12ใช่ป่ะ8 10น่าจะใช้แค่10อันมั้งนะถ้าผมจะไม่ผิดดังนั้นฮะก็ตอนนี้เรามี8แล้วใช่ไหม9 10โอเคฮะน่าจะพอฮะแต่ถ้ามันไม่พออะไรยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตเอา Ender Chest ไปด้วยแล้วกันอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องอ่ะเตียง อ่ะเตียงเอาไปก็ได้เอาไปทำไมล่ะเราไปดีเอ็นโอเคผมฝากแคคตัสไว้ตรงนี้แป๊บนึงนะฮะเอาแซลมอนเยอะขนาดนี้เลยเหรอโอเคเอาไอ้นี่กับไอ้นี่นะฮะฝากไว้ก่อนโอเคท็อตก็เอาไปด้วยนะฮะแล้วปลาแซลมอนผมจะอะไรกันเนี่ยโอ้ยอะไรกันครับเนี่ย โอ้โห แซลมอนเยอะจังเลยนะฮะโอเคฮะปิ้งไปอย่างนี้ก่อนแล้วกันแซลมอนเอาไปทำไมเยอะนะฮะเปลืองโอเคฮะฝากไว้ตรงนี้ก่อนโอเคนะฮะ emerald จะเอาไปแลกกับ Enderman เหรอฮะไม่ใช่ไม่ต้องเอาไปทำไม โอเคฮะ ต่อไปฮะ เราจะต้องเอาขวดแก้วไปเยอะๆฮะ เอาขวดแก้วไปทำไมฮะ เอาไปเก็บขี้ฟันมังกรนั่นเองฮะ ขี้ฟันมังกรอาจจะมีประโยชน์ในอนาคต แต่ประสบการณ์ที่ผ่านมานะ ผมไม่เคยได้ใช้ขี้ฟันมังกรเลยฮะ ขี้ฟันมังกรหรือภาษาอังกฤษคือ Ender Dragon Breath อันนี้ผมเรียกให้มันทุเรศนะฮะ มันคือลมหายใจมังกร โอเคปะมันก็ใช้ในการปรุงยาได้นั่นแหละฮะ แต่คือเนื่องจากว่าผมเล่นคนเดียวใช่ไหมดังนั้นเอฟเฟกต์ยาขี้ฟันมังกรมันไม่น่าจะมีประโยชน์กับผมนะฮะ แล้วผมมาทำอะไรที่นี่เนี่ย แล้วผมเดินมาทำไมเนี่ย แล้วผมกำลังจะไปทำอะไร เวรกรรม นี่ผมมาตรงนี้ทำไม เราจะทำอะไร ผมรู้ว่าผมจะไปหามังกร แต่คือผมเดินมาตรงนี้ทำไม เนี่ยชวนคุยนะเนี่ยชวนคุยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมึนเลยเนี่ยโอ้โอเคผมรู้แล้วฮะ เราจะมาเอากระจกไง เพราะเราจะทำขวดแก้วโอเค ผมจำได้แล้ว เนี่ยชวนคุยเป็นซะอย่างนี้แหละนะฮะ ผู้ชมบอกเกี่ยวด้วยเหรอเนี่ย โอเค เราจะทำขวดแก้วนะฮะทำมาเยอะๆประมาณรึดนะฮะ เท่านี้พอไหม น่าจะพอนะ เพราะว่าแบบทำเยอะไปก็ไม่รู้จะไปทำอะไรใช่ไหมฮะ ดังนั้นแค่นี้น่าจะพอแล้วล่ะ ได้ไปดูคลิป Update 1.16 แล้วใช่ไหมฮะที่ผมบอกอะว่าคลิปนั้นอะใช้เวลาสร้างตั้ง 4 วันเนี่ยนะฮะ ซึ่งเราก็ต้องจ้องจอคอมเป็นเวลานานใช่ไหมฮะ มันก็จะปวดตา แต่ผมไม่ปวดตา เพราะเรามีตัวช่วยพิเศษนะฮะ แว่นออฟตัสนะฮะ ช่วยในการถนอมสายตากรองแสงสีฟ้านะฮะ ซึ่งแว่นอันนี้นอกจากจะกรองแสงจอคอมพิวเตอร์ได้แล้ว กรองแสงจอมือถือก็ได้ และสามารถใส่ไปทำอะไรก็ได้ คือเข้าใจไหมผมก็ใส่ไปนู่นไปนี่ไปนั่น มันไม่ได้ทำให้โลกเนี่ยมืดลงเลย มันทำให้สบายตาซะด้วยซ้ำเป็นแว่นที่แบบใช้ได้ทุกสถานการณ์จริงๆฮะสำหรับผมนะฮะ และที่สำคัญฮะตัวนี้ฮะเป็นกรอบแว่นรุ่นซีโร่นะฮะมีความบางมากเพียงกระดาษ A4 เพียง 3 แผ่นเอง ซึ่งถ้าเกิดสมมติใครสนใจครับลิงก์อยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับพร้อมโค้ดส่วนลดพิเศษนะครับ โอเคครับไปต่อครับแหมเปลี่ยนอารมณ์ไม่ทันแล้วดินะฮะก็ขอขอบคุณนะฮะเราไปเริ่มกันต่อเลยนะเราก็ได้ ไปต่อไม่ได้ขาดอะไร ผมคิดว่าเราจะเอา Ender Pearl ไปด้วยโอเคป่ะฮะเผื่ออารมณ์ประมาณแบบมังกรขวิดเราแล้วแบบตกโลกอะไรเงี้ยฮะเราจะได้เขวี้ยง Ender Pearl ได้ทันนะฮะซึ่งเอา Ender Pearl ออกมาเย่เราต้องการถังน้ำด้วยฮะเผื่อโดนขวิดเยอะๆอันน้ำ ถังน้ำอยู่นี่โอเคครับโวยวายทำไมเนี่ยฮะโอเคฮะเรามีถังน้ำแล้วใช่ไหมเยี่ยมนะฮะต่อไปเราต้องการบล็อกดินนะฮะใช้ในการต่อตัวซึ่งคุณเชื่อผมเถอะฮะบล็อกดินดีกว่า scaffolding ในสถานการณ์ The End แบบนี้เพราะอะไรฮะถ้าเราใช้ scaffolding คิดสภาพนะฮะเราต่อ scaffolding ไปใช่ไหมฮะแล้วมังกรขวิดข้างล่างไปปึ๊บ scaffolding ข้างบนพัง สวยไหมสวยแต่ถ้าบล็อกดินล่ะฮะบล็อกดินมันก็ลอยได้ถูกต้องป่ะล่ะบวกกับเนี่ยฮะเราใช้ที่ขุด shovel อันนี้เนี่ยฮะ shovel light คือเกมอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะจนถึงตอนเนี้ยเราก็ขุดบล็อกดินเก็บเร็วใช่ป่ะฮะดังนั้นใช้บล็อกดินนะฮะคือสิ่งที่ดีที่สุด <laughs> บล็อกดินคือสิ่งที่ดีที่สุดใน The End ฮะจำเอาไว้ฮะยกเว้นบางครั้งที่แบบ Enderman มันขโมยบล็อกดินอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะโอเคตักน้ำมา1ถังแบบนี้นะฮะเราพร้อมที่จะไป The End กันแล้วฮะ ซึ่งผมหวังว่า The End คงจะไม่ bug อะไรนะเพราะตอนเนี้ยมันเป็น Minecraft 1.16.1 ตัวเต็มแล้วนะฮะถ้ามัน bug ก็จะสนุกกับชีวิตนะฮะผมบอกเลยอารมณ์ประมาณเหมือนคนโรคจิตนะเราต้องมานั่ง fight กับ Piglin ทุกครั้งที่เราเจอมันคือผมก็กลัวว่ามันจะมาฆ่าผมอะไรอย่างนี้ไงโอเคขออนุญาตแปะไฟตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ Piglin มันชอบเกิดนะรำคาญมัน ตรงนี้ผมได้ย้ายประตูแล้วนะฮะประตูตรงนี้เราจะไม่ได้ใช้แล้วฮะเราจะมาใช้ประตูตรงนี้แทนเพราะเป็นประตูที่ผมได้คำนวณพิกัดในโลกปกติกับอะไรเงี้ยเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วทำไมมันมี nylium Enderman โซนจริงๆเลยเห็นป่ะฮะมี nylium อยู่บล็อกหนึ่งขอบคุณ Enderman มากนะฮะ Enderman เนี่ยฮะมันชอบหยิบบล็อกไปหยิบบล็อกมาแล้วแบบมันทำพื้นที่เละอย่างเงี้ยไม่ดีเลยนะเนี่ยโอเคเราจะต้องลงไปข้างล่างฮะซึ่งมันอยู่ข้างล่างตรงนี้นะฮะเนี่ยฮะลงมาตรงนี้ตรงไหนล่ะตรงนี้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  เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมตรงนี้แหละฮะตรงนี้ถ้าเราเข้าไปข้างในตรงนี้เนี่ยฮะมันก็จะมี Enderfish อยู่นะฮะอะไรวะ Enderfish พูดใหม่ดิ <laughs> มันจะมี Silverfish อยู่นะฮะอุ้ยพูดมั่วซั่วจริงๆเลยนี่ฮะมันจะมี Silverfish อยู่เราก็จะทำไงดีฮะผมจะวางแบบนี้นิดนึงนะฮะโอเค Silverfish ทำไงกับมันดียิงธนูได้ไหมจ้าเอ๋แหละสุดยอดนะเราจะมาเปิดประตูเลยแล้วกันฮะแบบนี้ ฮ่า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 นะฮะฮ่าฮ่าสามอ้าวตูดหมึกหมดแล้วผมก็ไม่ได้เอา Ender Chest มาด้วยป้า ตายแล้วไม่ได้เอาขวานมาอีกตายแล้วผมเป็นอะไรของผมเนี่ยคลิปนี้ไอ้ silverfish บ้าไม่ต้องมาหาไม่ต้องมาหาไม่ต้องมาหาโอ้โหออกมาเยอะจังเลยตูดหมึกนี่โอเคครับชีวิตดีดีอะลืมเอา Ender Chest มาโอ้ยทำไมแก่อะไรขนาดนี้เนี่ย25เองขี้ลืมอะไรกันนักขนาเนี่ยฮะโหถ้าผมอายุ50นี่ผมจะลืมบ้านตัวเองไหมเนี่ยครับถูกต้องฮะเราจะต้องกลับไปที่บ้านนะเพราะว่าอะไรฮะขาด Ender Pearl 1 อันนะครับ Eye of Ender นั่นนะฮะขาด 1 อันฮะเป็นอะไรที่น่าเศร้ามากดังนั้นฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วฮะ โอเคฮะเรามาเป็นที่เรียบร้อยฮะเดี๋ยวผมขอ craft ของตรงนี้นิดนึงโอเคครับประตูพร้อมคือเมื่อกี้เป็น moment ที่แบบเลวร้ายอะคือแบบอีกหนึ่งอันคือ Eye of Ender หมด moment ที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตผมเลยแล้วกันฮะโอ้แป๊บหนึ่งนะ silverfish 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 มันอยู่ไหนมันผมได้ยินเสียง นี่แน่นี่แน่เนี่ยโอ้โอ้ลาวาโอ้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 เพื่อนเพื่อนเพื่อนมาเพื่อนมาโอ้โอเคฮะเพื่อนเพื่อนมาเต็มเลยไอ้เจ้าพวกป้าไอ้พวกป้าทั้งหลาย silverfish เราเกลียดนายมากเลยแล้วก็แบบลาวาเละเทะโอเคฮะ moment นี้ฮะเรารอมานาน3 2 1สุดยอด moment นี้แหละครับสุดยอดเป็นอะไรที่ feeling ดีมากครับผมขออนุญาต screenshot แป๊บหนึ่งนะโอ้ screenshot ได้ไหมเนี่ย screenshot แป๊บหนึ่งฮะ screenshot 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 โอเคครับเราพร้อมแล้วนะฮะเตรียมบล็อกต่อตัวด้วย3 2 1 let's go Ender Dragon จ๋าเรามาแล้วฮ่าฮ่าโอเคถือว่าเป็นเรื่องที่ดีฮะเตรียมบล็อกต่อตัวเอาไว้เลยนะฮะทำไมมังกรเงียบจังเลยอะนาย ปกติมังกรต้องโวยวายดิฮะหวัดดีฮะมังกรจีนแดงเหรอ มังกรจ๋าหวัดดีฮะโอ้โหเมื่อกี้ผมไปมองหน้า Enderman โอ้ Enderman อุ้ยเจ้าพวกบ้าเราเกลียดนายน้ำเอาจะฆ่ามังกรก็ต้องมานั่ง fight กับ Enderman ใช่เวลาไหมเนี่ยฮะไอ้เจ้าพวก Enderman นี่ก็มาผิดเวลาจริงๆแล้วมังกรผมหายโอเคมังกรผมมาแล้วฮะเอ้ยไหนมังกรอยู่ไหนมังกรอยู่ไหนฮึบฮึบเอาจริงนะฮะพวก Enderman ที่มันอยู่ใน DA เนี่ยฮะคือแบบเข้าใจไหม background ข้างหลังมันมองไม่เห็นแล้วผมก็ชอบไปเผลอมองหน้ามันโดยไม่ได้ตั้งใจอ่ะไม่ได้เจตนาไม่ได้เจตนาไม่ได้เจตนาเกิดมาเตี้ยตัวดำโอ้โอเคฮะเราต้องย้ายถิ่นฐานแล้วฮะเราต้องย้ายถิ่นฐานแล้วไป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 เริ่มต้นฮะเราจะต้องยิงธนูตรงนู้นเฮ้ยเฮ้ย what the อุ้ยพวกบ้านี่ตูดหมึกขวัญฟ้าหน้าดำคิมลองพื้นผิดเบอร์เกลียดนายโอเคฮะเริ่มต้นจากการเอ้ย รำคาญโอเคฮะเริ่มต้นฮะจากการเก็บขี้ฟันแป๊บหนึ่งเก็บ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 อยู่นี่ดามินนายจะต้องบ้วนปากบ้างนะโอเค สุดยอดโอเคฮะขี้ฟันดีๆฮะเก็บไว้ฮะโอเคเริ่มต้นจากการเราจะต้องนี่ฮะฐานตรงนี้เลยฮะมันต้องอยู่สักที่หนึ่งอ่ะ โอเคฮะเล็งปึ๊บมันต้องโดนโดนสิโดนหน่อยสิไม่โดน what the แมวเนี้ยโอ้กากแมวมากเลยฮะอ่ะต่อตัวไปก็ได้ฮะเป็นวิธีที่ดีที่สุดฮะต่อตัวไปฮะแล้วก็หวังว่ามังกรมันจะมังกรอยู่ไหนอะสวัสดีฮะมังกรจ๋าผมไม่รู้นะครับว่ามันอยู่ไหนโอเคอ๋อมันระเบิดไปแล้วโถจะบ้าเอ้ยเอ้า ตรงนั้นก็ไม่มีเหรออ๋อโอเคฮะเยี่ยมฟึบสวัสดีฮะ บวกไปอีกหนึ่งสวยงามตรงนั้นอยู่ไกลเกินไปไม่น่าถึงถึงไหมข้างหน้าตรงนั้นถึงไหมถึงไหมโอ้โหถึงด้วยว่ะสุดยอดโอเคครับมังกรมาเอ้ย เอ็นเน่อันเน่โอเคครับมังกรเข้าอู่เลยฮะมังกรเข้าอู่มังกรเข้าอู่ฮะโอเคผมเรียกว่ามังกรเข้าอู่โอเคคือมันจะอยู่ตรงจุดศูนย์กลางตรงนั้นระหว่างนี้แหละฮะเวลาทองของเราฮะเราจะต้องยิงตรงนู้นยิงไม่ถึงอ่ะ เออถึงแล้วสุดยอดโอ้โอ้ยมังกรทำพื้นหายเกลียดนายโอเคฮะเราเปลี่ยนที่เป็นหนึ่งอ้ายมังกรมังกรเราเกลียดนาย นี่เห็นป่ะฮะบอกแล้วมีประโยชน์เนี่ยฮะบล็อกดินเนี่ยดีกว่า scaffolding ตั้งเยอะโอเคเรามาที่ตรงนี้ฮะเราต้องมาตรงนี้คือตอนเนี้ยมันมีกรงอยู่ใช่ไหมเรายิงธนูจากระยะไกลไม่ได้ดังนั้นเราก็จะต้องต่อทางแบบนี้แหละนะฮะเป็นวิธีที่คลาสสิกที่สุดที่ชาว Minecraft เขาจะทำกันโอเคฮะเยี่ยมมังกรเข้าอู่มังกรเข้าอู่ยิงเสร็จปุ๊บยิงธนูเสร็จปั้งตกตายโอ้โหมังกรจ๋าเราเกลียดนายโอเคฮะมันขโมยบล็อกดินเราไปอีกแล้วดูดิมังกรนิสัยไม่ดีเลยอะโอเคมีหอตรงไหนอีกขี้ฟันมาขี้ฟันมาขี้ฟันมาเก็บขี้ฟันเก็บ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 มีฐานทัพตรงไหนอีกฮะหอตรงนี้นะจัดไปฮะต่อตัวขึ้นไปฮะเก็บบล็อกดินนิดนึงโอเคอ่ะต่อขึ้นไปฮะต่อใช่ใช่เห็นปะฮะดีดีเนี่ยพอเรามี netherite ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ง่ายไปหมดเนาะมังกรโอ้โอผมไปมองหน้า Enderman เวรกรรมผมไปมองหน้า Enderman อีกและ ไม่ได้ตั้งใจเลยเนี่ยแต่ Enderman มัน warp ขึ้นมาหาเราโดยตรงไม่ได้หรอกฮะโอ้ขี้ฟันมาขี้ฟันมาเกลียดนายโอ้ขี้ฟันอยู่เต็มข้างล่างเลยฮะโอเคฮะยิงตรงนู้นนะแล้วก็ยิงตรงนี้นะฮะขี้ฟันมาอีกแล้วอ้าวหนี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 ขี้ฟัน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 โอเคฮะหวัดดีแมว <laughs> มันมาอยู่ตรงนี้หวัดดีแมวนะฮะโอ้โหเป็นแมวที่หน้าดำมากนะฮะแมวพันธุ์นี้ไหนแมวอยู่ไหนหวัดดีแมวแมวหน้าดำด้วยนายเกลียดนายเกลียดนายโอเคครับครบถ้วนฮะไปตรงไหนอีกฮะมีตรงนู้นใช่อุ้ยเอ้ยเจ้ามังกรบ้านายทำวัดเดอะแมวนายของนายเนี่ยแป๊บหนึ่งนะฮะเราค่อยๆมองขึ้นไปตรงนี้มันมีกรงโอเคฮะเราจะต้องต่อตัวนิดนึงนะฮะต่อมาตรงนี้เย่เย่เย่ระวังมังกรขวิดด้วยนะฮะผมกลัวมากเลยเวอร์ชันที่ผ่านมามังกรชอบขวิดเรานะฮะเกลียดนายมากเลย โอเคพร้อมนะฮะลงมาหนึ่งระดับแบบนี้ธนู3 2 1ปึ้งสวยแตกหนึ่ง
สวยพี่สวย
โอเคฮะเหลืออีกหนึ่งหอนะฮะคือถ้าเกิดสมมติเราเล่นกับเพื่อนเนี่ยเราก็ช่วยๆกันก็ได้ใช่ไหมแต่วันนี้ผมเล่นคนเดียวนะฮะก็โซโล่ได้ฮะไม่ยากอะไรนะมังกรขี้ฟันมาอีกแล้วเราเกลียดไหน โอเคฮะ1 2 3โดน แหลมเป็ดโอเคครับลงอุมังกรโอเคครับลงไปข้างล่างฮะเราลงฮะเชื่อผมโอ้โหเชื่อผมฮะเชื่อฉันอย่าลงไปเชื่อใครโอเคฮะมังกรอยู่ตรงนั้นจัดไปฮะที่เหลือก็เป็น moment อันง่ายๆนะฮะแล้วก็แค่ฟันมันแบบนี้โอเคฮะมังกรเข้าอู่ฮะมังกรเข้าอู่อู่ไหนอะฮะไม่เอาฮะถ้าจะบอกอู่ฮันโอ้โหขี้ฟันโอ้โหโอ้โหโอเคฮะฟันข้างหลังครับนี่แน่นี่แน่ทำไมฟันนี่ใจเย่โอ้เย่อาฮือฮีฮือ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 ปึ๊บปึ๊บมังกรอย่าหมุนสิอุ้ยขี้ฟันขี้ฟันมันอาจจะหนวกหูนิดนึงอะนะฮะเอ้ยขี้ฟันขี้ฟัน I love you ขี้ฟันแม่งรุนแรงว่ะขี้ฟันรุนแรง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 แม่เจ้ามันพ่นขี้ฟันแบบ ไม่ได้บ้วนปากมากี่ชาติเนี่ย ขี้ฟันมาอีกแล้ว Fire in the hole เก็บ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 ขี้ฟันเก็บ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  <laughs> อารมณ์ประมาณแบบขี้ฟันออกมาดิเก็บหมดอะเอาดิเก็บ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  <laughs> เก็บก่อนที่ขี้ฟันมันจะมาฆ่าเราอีกนะฮะชีวิตดีดีฮะเอาขี้ฟันมาอีกแล้วเก็บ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 โอเคฮะมังกรเข้าอู่อีกแล้วนะฮะโอเคฮะระหว่างที่มันเข้าอู่นั่นแหละฮะเราจะยิงธนูไม่ได้เราก็ฟันมันที่ด้านหลังแบบนี้เอ้ยทำไมเข้าอู่แป๊บเดียวเองอะ ขี้ฟันขี้ฟันโอเคครับเราก็ยิงธนูไปเรื่อยๆนั่นแหละฮะระหว่างนี้มันอาจจะยิงยากนิดนึงแล้วมันก็มืดมองอะไรไม่เห็นเลยบอกแล้วฮะให้เอาธนู infinity มามันดีกว่ากันตั้งเยอะแยะอู้เข้าอู่อีกแล้วเข้าอู่อีกแล้วโอเคครับมาเดมาเดแบะแบะแบะให้อ้อมไปข้างหลังนะฮะอย่าไปตรงประจันหน้ามันนะถ้าประจันหน้ามันมันจะพ่นขี้ฟันใส่เรานะทำไมมันฆ่ายากฆ่าเย็นจังเลยนั่นแหละฮะฟันอู้ สุดยอดอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยตามมาทำไมโอ้ไอ้เจ้ามังกรบ้าสงสัยจะเหงามากเลยนะเนี่ยมังกรตัวเนี้ยฮะโอเคฮะเอ้ยปลา Ender Pearl ดีไม่ปลา Ender Pearl ตกโลกโอ้บันเทิง เมื่อกี้มือลั่นปลา Ender Pearl ฮะโอ้โหตกใจหมดเลย เอามาจัดไปเอาดิเอาดิเอาดิโอ้โหขี้ฟันขี้ฟันโอเคฮะเอาดิเอาดิเฮ้ยเนี่ยฟันตรงตัวเออ อีกนิดเดียวอีกหน่อยเดียว น้ำตาไหลเลยเนี่ยเอาช็อตเทพๆฮะยิงมาแล้วฮะเทพหน่อยฮะขอเทพสักหน่อยโอ้โห last shot ไม่ได้ last shot ไม่ได้ last shot last shot last shot เวลาเล่นกับเพื่อนโอ้สุดยอด last shot ได้อย่างสวยงามเวลาเราเล่นกับ มังกรนายจะไปไหนของนายเนี่ยมันจะไปนายต้องตายไม่ใช่บินเล่น อ๋อต้องมาตายที่บ้านเกิดมัน เวลาเราเล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ยฮะคือเราจะแย่ง last shot กันใช่ไหมล่ะฮะสนุกดีฮะ โอเคไหนดูซิปู เรียบร้อย อ่ะนี่ถือ pickaxe ไว้ถือ pickaxe ไว้ซ่อม pickaxe โอ้โหสุดยอดฮะโอ้ซ่อมอีกนิดนึงอีกนิดนึงอุ้ยชุดเกราะเราเต็มแล้วว่าดูดีชีวิตดีดีที่เหลือก็เป็นเลเวลเข้าตัวเรานะฮะ เลเวลเท่าไหร่แล้วเนาะ50โอ้สุดยอดยังไม่ครบฮะเท่าไหร่ฮะ65โอ้โหเยอะมาก เอาจริงนะฮะเลเวลเนี่ยฮะมันน่าจะตกลงไปในนี้ด้วยซึ่งมันอาจจะไปโผล่ที่โลกปกตินะฮะแต่ที่สำคัญคือไข่มังกรนะฮะเราจะจับไข่กันแล้วนะฮะ1 2ปุ๊บเราคลิกขวาก่อนนะแมปโอเค แล้วอย่าไปทำอะไรเพิ่มเติมนะฮะให้เราขุดข้างล่างแบบนี้แบบนี้แบบนี้ปักท็อตไปฮะถ้าเราไม่มีท็อตก็ใช้ piston หรือใช้อะไรก็ได้นะฮะแล้วก็แบบนี้โอเค ถ้า the next generation นะฮะยุคต่อๆไปนั่นเองคือไข่มังกรเนี่ยฮะมีคนเข้าใจผิดกันมาเยอะนะแบบว่าเฮ้ยมันจะฟักตัวได้มันฟักตัวไม่ได้ที่โลกเก่าของผมอ่ะผมแปะเอาไว้อ่ะมังกรยังไม่มาทำลายล้างโลกเลยใช่ปะล่ะฮะมันก็เท่ๆแบบนี้แหละฮะโอเค เก็บไว้เป็นที่ระทึกนะฮะอีกหนึ่งเทคนิคนะฮะคือหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วล่ะนะฮะคือถ้าเกิดสมมติใครที่อยู่ DA แล้วนะแล้วต้องการ Ender Pearl แบบด่วนๆนะฮะวิธีที่ง่ายที่สุดนะฮะก็คือมาแบบนี้ฮะ เนี่ยต่อหลังคามาลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะฮะแล้วก็ทำแบบนี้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 แล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้ฮะให้เราอยู่ที่ร่มลักษณะคล้ายๆแบบนี้โอเคป่ะฮะให้เรายืนตรงกลางนะฮะให้เรายืนตรงกลางแบบนี้แล้วเราก็มองหน้า Enderman มองไปเลยฮะมองแบบนี้มองมอง มันจะเคยโอ้โหเสียงดังมากเลยมันจะมาหาเรานะโดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรมันเลยโอเคป่ะฮะมองมองมองเธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มองไอ้ Enderman บ้านายขโมยบล็อกดินอย่างนี้ไม่ตายอุ้ยบ้าดิ จบเกมครับอย่าใช้บล็อกดินนะฮะจำไว้ฮะ Enderman มันจะขโมยบล็อกดินนะเร็วไรอ่ะโอ้โถ ไอ้เจ้าบ้านี่ ผมลืมนึกเรื่อง Enderman ขโมยบล็อกดินไปได้ยังไงเนี่ย โอเคครับ end credit เพิ่มเอ้ยไม่ใช่ end credit เพิ่ม end credit นะฮะเหมือนเดิมนะฮะคือผมจะไม่รออ่านเข้าใจไหมฮะแบบ I see you mean player ฉันเห็นผู้เล่นเธอคือท้าทายอย่างนั้นเหรอใช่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  กด escape ครับ กด escape ครับพูดไม่ชัดเลยนะช่วงนี้ โอเคครับกลับมาโลกปกติเรียบร้อยนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างปลอดภัยนะ Enderman ตามมาด้วยปะเนี่ยเออว่ะ Enderman ตามมาด้วยแน่เลยเดี๋ยวผมต้องไปสังหาร Enderman ก่อนนะฮะแป๊บหนึ่งนะฮะโอ้ยตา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 ยอย่าใช้บล็อกดินนะฮะคือเมื่อกี้ผมเบอะเซอะไปหน่อยนะฮะแป๊บหนึ่งนะอะไรคือแปลว่าเบอะเซอะ เฉียมเบอะนะฮะ <laughs> ช่วงนี้ภาษาไทยผมแปลกๆกันเนี่ยผมควรจะไปเรียนภาษาไทยใหม่ <laughs> ไม่หรอกคือผมอยู่กับคอมพิวเตอร์เยอะไงผมเขียนโปรแกรมเยอะมากนะดังนั้นภาษามนุษย์ผมอาจจะค่อนข้างลืมนิดนึงนะฮะ โอเคเรามาดูกันฮะซึ่งจุดเกิดเนี่ยฮะมันจะอยู่ประมาณตรงนู้นเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนแล้วกันฮะถ้าเราโชคดีก็อาจจะโชคดีตรงไหนล่ะถ้าเกิดสมมติอะไรยังไงอาจจะมี Enderman เกิดนะฮะเนี่ยประมาณตรงแถวนั้นอะตรงนั้นอะตรงแถวๆเนี้ยตรงแถวๆเนี้ยจริงๆเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยมันต้องมีดิสวัสดีฮะนี่คือจุด spawn point ของเรานะฮะนี่ไงมีอะไรด้วย เลเวลโอเค งั้นตรงเนี้ยเป็นจุดที่พิสูจน์เลยนะฮะว่าตรงเนี้ยคือจุดเกิดของโลกของเรานะดังนั้นครับผมจะทำป้าบแบบนี้เอาไว้นะครับเป็นสัญลักษณ์เอาไว้โอเค Enderman ไม่เกิดก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีและผมก็ดีใจนะฮะที่เราสามารถฆ่ามังกรได้โดยที่ The End ไม่ bug เพราะว่า map นี้เนี่ยฮะเราเล่นกันมาตั้งแต่ Snapshot ใช่ไหมฮะแต่ยังไงก็ตามนะครับคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับไปคลิปนี้วันนี้ก่อนเลยละกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไปด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบาย เดี๋ยวในคลิปต่อไปฮะเราจะไปตามล่าหาปีก Elytra กันฮะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย